วันนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่ปิ่นเกลียวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็อยู่ในบริเวณของอุโบสถหลังเดิมนะครับอยากจะอยู่ติดกับ อุโบสถหลังใหม่เหมือนกันนะครับ ก็วัดนี้ก็สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับโดย ท่านเจ้าพระยา ทิพากรวงศ์โกษาธิบดีขำบุญนาคนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าอุโบสถหลังเดิมเนี่ยสวยสดงดงามยังไงครับผม
สำหรับประวัติวัดใหม่ปิ่นเกลียวนั้น ตั้งอยู่ตำบลนครปฐมอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ห่างจากตัวจังหวัดนครปฐมไปทางทิศตะวันตก วัดอยู่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โดยมีเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี หรือขำบุญนาค เป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก ในสมัยที่ท่านเป็นนายช่างใหญ่ควบคุมดำเนินการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ ท่านเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี ได้สร้างวัดขึ้นในที่ดินของท่าน แล้วมอบให้เป็นสมบัติของคุณหญิงหนู ซึ่งเป็นภริยาของท่านดูแล โดยตั้งชื่อว่าวัดใหม่มุสิการาม คุณหญิงหนูดูแลเรื่อยมาจนสิ้นบุญ เมื่อคุณหญิงหนูสิ้นบุญแล้ว ก็มีหม่อมเจ้าหญิงจงกลนีเป็นผู้ดูแลวัดนี้เรื่อยมา จนท่านสิ้นบุญอีกก็ขาดช่วงในการดูแลจากนั้นเป็นต้นมา โดยชื่อวัดใหม่มุสิการามนั้น ชาวบ้านละแวกนี้ไม่นิยมเรียก โดยจะเรียกชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้านปิ่นเกลียว จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดใหม่ปิ่นเกลียว และวัดนี้ก็อยู่ในการดูแลของชาวบ้านในละแวกนี้ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน
ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายของทางกรมศิลปากรนะก็บอกว่าวัดใหม่ปิ่นเกลียวเนี่ยสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย คือบางข้อมูลทางวัดก็บอก สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ก็ไล่ๆกันละฮะ สองพันสี่ร้อย เนี่ยมันสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ไม่ใช่รัชกาลที่ห้านะฮะ อันนี้อันนี้ป้ายนี้น่าจะผิดหันไปทางทิศตะวันออก ได้รับอิทธิพลแบบตะวันตก แผนผังสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสิบสี่เมตรยาวยี่สิบสองเมตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านี่ก็ คือผมว่าดูแล้วจะสร้างสมัยรัชกาลที่สี่หรอผมอาจจะสร้างรัชกาลที่ห้าก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นสไตล์ยุโรปอะ คล้ายๆกับพวกโบสถ์คริสต์เลยคืออาจจะเป็นคล้ายๆศิลปะโกธิกเลยอะ นี่ฮะ ซุ้มยอดแหลมนี้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็มีใบเสมา ใบเสมาตรงนี้มันมันน่าจะเป็นแบบรัชกาลที่ห้านะ อาจจะเป็นไปได้วัดเออโบสถ์หลังนี้น่าจะสร้างสมัยรัชกาลที่ห้าแหละผมว่านะ นี่ฮะก็คือตรงโถงตรงนี้ฮะก็จะเป็นเนี่ยซุ้มตรงนี้เป็นซุ้มโค้งยอดแหลมหมดเลยฮะ เหมือนโบสถ์คริสต์ ดูแล้วก็โอ้โหแบบก็ไม่ค่อยได้ทำคือทาง คนในวัดนี่เขาบอกว่าเขาจะเปิดเมื่อมีงานประจำปีนะปกติเขาจะปิด ก็มีนกเนกมาทำรังเนี่ยโอ้โหแบบขี้นกที่เต็มไปหมดเลย ช่วงนี้เปิดงานประจำปีใช่ไหมโบสถ์หลังนี้ใช่ไหมน้อง ข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
พระพุทธ
พระพุทธชินราชใช่ไหมเคยเข้าไปไหม
เคยเคยครับ
เคยครับใช่ไหม ข้างในสวยไหม
ข้างในอะ
ข้างในสวยไหม
ด้วยไหมครับ
สวยเหมือนกัน นี่ครับก็น้องเขาก็อยู่วัดเนี่ยนะฮะ อันนี้มีนกพิรงพิราบมาทำ อันนี้ใบเสมาเนี่ยเหมือนรัชกาลที่ห้ามากเลย ตรงนี้ก็จะมีโอ้โหแบบระเกะระกะเลยนะเก็บพวก เศษพวก หลังคา กระเบื้องมุงหลังคาต่างๆ นี่ครับก็ธรรมดาฮะผมไปหลายวัดก็จะเป็นอย่างนี้ฮะพออย่างเงี้ยมานกเนกมาทำรังกันเต็มไปหมด ผมเดาว่าน่าจะสร้างรัชกาลที่ห้านะไม่ใช่รัชกาลที่สี่นะเดานะ ตรงนี้ก็จะมีบันไดเดินลงไปแต่ไม่รู้มีอะไรอ่ะมันอาจจะเคยมีก็ได้นะแต่ว่าเขาอาจจะอุดหรือกั้นไปหมดแล้วล่ะครับออกมาดูด้านนอกตรงหน้าบันนี่ก็เรียบๆไม่มีอะไรครับ ดูความงดงามทางมุม ด้านนอกบ้างนะครับ ก็คือสวยงามครับก็อนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยดีแล้วฮะหาดูยากเหมือนกันครับโบสถ์ลักษณะอย่างนี้ ผมไปหลายวัดนี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยโบสถ์อย่างนี้ ครับ คือข้างๆก็เป็นอุโบสถหลังใหม่นะฮะ อุโบสถหลังใหม่ก็แบบไทยประเพณีก็ประมาณปีสองพัน ห้าร้อยสามสิบกว่าสี่สิบกว่าละ เสียดายครับเพราะว่าเนื่องจากว่าโบสถ์เนี่ยก็คือ เขาก็ไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปดูฮะคือบางทีผมมาผมก็ พูดตรงๆก็ไม่ค่อยอยากไปรบกวนพระสงฆ์ให้ไปเอากุญจงกุญแจอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะยุ่งอะถ้าเขาไม่เปิดก็ไม่เป็นไรก็ดูข้างนอกก็ได้ครับ ดูความงดงามภายนอกก็โอเคแล้วนะฮะ ตรงหน้าบันด้านหลังนี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเรียบๆแต่นกพิราบเยอะมากเลย ก็ร่มรื่นนะต้นไม้ก็พอมีอยู่เดินสบายๆอยู่เหมือนกันนะครับต้นไม้ก็ประมาณนี้แหละครับ โบสถ์เก่าของวัดใหม่ปิ่นเกลียว